สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายอาชีพกับตัวจริงนะครับ พบกันอีกแล้วรายการนี้นะครับที่จะพาคุณไปรู้จักกับพงษ์สวัสดิ์ของเรานะครับ ผ่านแง่มุมของตัวจริงของเรานะครับ แล้วก็วันนี้แน่นอนนะครับพบกับผมซันกระโดงเขียวสดอีกครั้งนะครับ ใครที่เป็นสายเรียกว่าสายศิลป์ก็ได้ หรือว่าสนใจในสาขา DMD นะครับหรือว่า Digital Media ของ PSC อยู่นะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับอาจารย์พิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ ขอยินดีต้อนรับอาจารย์น็อตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์น็อตสวัสดีครับ วันนี้ยินดีมากเลยครับ ที่จะได้ทำความรู้จักกับอาจารย์น็อต
โอ้ครับ ครับตื่นเต้นครับ
ทั้งตัวผมเองแล้วก็ดีใจแทนคนดูด้วยในวันนี้
โอเคครับ
ถ้างั้นก่อนอื่นไม่เสียเวลาให้อาจารย์น็อตแนะนำตัวเอง
ได้ครับ
สักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อน็อตครับอาทิตย์ปิ่นประยงค์ครับ
ครับผมปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่
ปัจจุบัน ใช่
PSC นะครับสาขา
สาขา DMD ครับใช่ครับ
DMD ครับผม ปัจจุบันอาจารย์น็อตเนี่ยนอกเหนือจากงานสอนที่พงศสวัสดิ์เนี่ยมีอะไรบ้างที่ในมือตอนนี้รับผิดชอบอยู่ครับ
ครับ ปัจจุบันแล้วทำเยอะประมาณหนึ่งครับ
ครับ
เตรียมปากกาจดนะครับ
<laughs> เตรียมปากกาจดเลยนะครับ
หลักๆก็จะมีที่เป็นงานใช้คำว่าเป็นงานประจำแล้วกันเนาะมีสองที่ครับก็คือ
ครับ
เป็นคนดูเรื่องการถ่ายทำทั้งหมดของ Netflix Thailand ที่เป็นคอนเทนต์
Netflix Thailand
YouTube Facebook ครับคอนเทนต์ออนไลน์ใช่โซเชียลมีเดียครับก็คือเป็นพวกแบบ
ครับ ในโซเชียลมีเดียของเขาครับผม
<coughs> ถ่ายโปรโมทหนังถ่ายคลิปหนังแบบ
อ่า
แนะนำนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายๆคนน่าจะเคยดูนะครับเพราะว่าในโซเชียลมีเดียของ
ครับ
Netflix เนี่ยจะมีการโฆษณาโปรโมทหนัง
แล้วก็จะมีรายการอะไรอย่างเงี้ยครับมีรายการลึกลับครับผมของหมอตังฟาโรห์มีรายการที่
ต่างๆ อ่า ครับ
Netflix เขาคิดมาเยอะ
ใช้ในการโปรโมท
ใช่ใช่ครับ
ในคอนเทนต์ของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทุกคนก็ไปติดตามกันได้หรือว่าบางคนจะติดตามอยู่แล้วนะครับเป็น
ครับ
นะเป็นฝีมือของอาจารย์น็อตเอง
ครับแล้วก็มี
นะครับ
สื่อเกี่ยวกับรถยนต์ครับ
เกี่ยวกับรถยนต์
ชื่อว่า Infinite Media
ครับผม
part นั้นผมจะดูแลเรื่องวิดีโอทั้งหมดก็คือหมายถึงว่าคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอของช่อง Infinite Media ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผมดู
ครับ แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีอะไรที่รู้สึกว่าจะแชร์ประสบการณ์กันได้ว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะเป็นสาย โฆษณาแล้วก็พวกดนตรีครับเป็น
อ่า
MV Music Video อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเลยจริงๆคือเริ่มอาศัยอาชีพด้วยการทำพวกมิวสิกวิดีโอครับ
อ่า
ค่ายหลักๆก็จะเป็นค่าย Small Room พวก MV Polycat ดูดีอาวอน
อ๋อ
แล้วก็ Image ใจเย็นคือจริงๆค่าย Small Room ซะส่วนใหญ่เลยครับแล้วก็จะมี
ครับซึ่งอาจารย์น็อตหมายถึงว่าดูแลใน part ของ
อ๋อตอนนั้นถ้าเป็น MV จะเป็นกำกับภาพยนตร์
อ่าหมายถึงว่า
ไม่ใช่ครับ กำกับภาพ
กำกับภาพ
ก็คือเป็น จริงๆคือช่างภาพแหละแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่มีคน
อ่า
operate กล้องแยกไปเลยที่ก็จะใช้คำว่ากำกับภาพจริงๆเลยครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีหนังสั้นมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อันนั้นก็คือ นอกเหนือจากพงศวัสดิ์ที่เราสอนก็คืออาจารย์น็อตจะมีงานปัจจุบันที่พูดไปแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เคยรับผิดชอบมา
ใช่ครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีประปรายบ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว
เท่าเมื่อก่อน
ครับ
ครับผมด้วยความที่ก็คือเป็นอิสระเราก็จะมีงานที่แตกต่างกันไปที่จะวนเวียนเข้ามาหาเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิด ก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์พิเศษอาจารย์น็อตเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปเป็นเด็กชายน็อตเลยครับผมอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของความสนใจของเราที่จะเข้าสู่
ครับ
วงการเนี่ยครับมันจุดเริ่มต้นมันมาจากไหน
ย้อนกลับไปเด็กชายน็อตเนาะ
<laughs> ใช้คำน่ารักมาก
เอาจริงๆถ้าตอนมปลายยังไม่รู้ตัวเองเลยครับแต่จะมีอย่างหนึ่งที่ชอบคือชอบถ่ายรูปครับ
อ่า
ซึ่งคิดว่าตอนแรกเคยเกือบอยากไปเรียนแบบศิลปกรรม photo อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันแคบจังเลยแบบตีกรอบตัวเองก็เลยบิดไปเรียนแบบวิทยุโทรทัศน์ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องใช้ความสามารถในการถ่ายอะไรสักอย่างเลยวะ
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ครับแล้วก็ตอนนั้นตอนเด็กๆอยากเป็นดีเจครับสมัย
คือชอบถ่ายรูปเนี่ยมันคือเราชอบเป็นเหมือนงานอดิเรกซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องต่อยอดไปในระดับนู้นไกลขนาดไหนครับผม
ต้อง ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าจะเป็นอาชีพได้ยังไงด้วย แต่ว่าเด็กๆช่วงนั้นดีเจดังมากครับการ
อ่า
วัยรุ่นรุ่นผมนี่คืออยากเป็นดีเจกันแบบร้อย
แน่นอนพอจะเข้าใจ <laughs> แต่ก่อนที่จะทุกอย่างจะต้องเราต้องฟังจากวิทยุ
ร้อยคนใช่ซึ่ง เป็นดีเจล้วนๆก็เลย ลองแถไปดูสรุปก็คือ
ครับ
จับพลัดจับผลูมาไปทำมิวสิกวิดีโอครับ
อ่า
ก็เล ยยาวมาตั้งแต่ตอนนั้น
อันนี้คือซึ่งเป็นช่วงที่ยังเรียนมหาลัยอยู่ที่เราอ่า
ใช่ใช่ครับถ้าช่วงประมาณปี3ครับก็คือเหมือน
อ่า
การทำงานสายนี้มันต้องพึ่งเรียกว่าอะไรอะ connection และโชคชะตาประมาณหนึ่งครับตอนนั้นปี3แล้วผมมีเพื่อนที่สนิทกันแบบเป็นรุ่นพี่เขาทำอยู่
ครับ ครับ
Small Room เหมือนก็แบบชวนๆกันไปลองทำอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ตั้งแต่วันนั้นก็คือยาวเลย
ก็คือเรียนจบมาก็คือสายก็คือ มา
Small Room
ประจบกับที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่าเราทำอะไรมาบ้างถ้างั้นผมขอโยง
ใช่ใช่ ครับ
ไปสู่พงศวัสดิ์อีกนิดนึงก็คือผมอยากจะทราบว่า จุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งที่มารู้จักกับพงศวัสดิ์เนี่ยคือสถานศึกษาเนี่ยมันก็มีหลายที่นะในประเทศไทยแต่ผมก็อยากรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงมีโอกาสได้มาสอนที่พงศวัสดิ์ได้ครับ
ครับ จริงๆมี key หลักอันหนึงเลยครับคือ ผมทำงาน ในวงการนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะมีแบบเพื่อนแนะนำรุ่นน้องรุ่นน้องอะไรเงี้ย
ก็จะเป็น connection
มันมีรุ่นน้องคนหนึ่งโผล่มาครับเป็นเด็กฝึกงานที่ Small Room แต่ตอนนั้นผม มีทีมของตัวเองที่ทำงานข้างนอกแล้ว
อ่าครับ
ก็แนะนำมาว่าเอ้ยเป็นเด็กฝึกงานที่ Small Room พามาทำงานด้วยตอนนั้น น้องคนนั้นน่าจะอายุประมาณแบบ18-19ครับ
ครับ
ซึ่งคือช่วงเขาไปฝึกงานครับ แล้วไม่เคยรู้จักเลยว่าเด็กคนนี้มาจากไหน
ครับ
แต่ว่ายังเรียนไม่จบก็เลยลองให้ทำเล็กๆน้อยๆสักพัก ตอนนี้กลายเป็นตัดต่อแบบมือทองคิวแน่นไปแล้วซึ่งคนนั้นเป็นเด็กพงศวัสดิ์ครับ
ซึ่ง
ผมไม่เคยรู้จักพงศวัสดิ์มาก่อนครับถ้าไม่รู้จักน้องคนนี้
อ๋อ ก็คือตอนแรกก็คือรู้จักว่าเขาเป็นแค่เด็กฝึกงานแล้วก็เป็นเด็กฝึกงานทั่วไปที่เราจะต้องเจอแล้วสุดท้ายก็มารู้ว่าเขาเรียนที่พงศวัสดิ์หมายถึงว่าตอนนั้นเขาอยู่ชสามแล้วไปฝึกงาน
ใช่ใช่ ใช่ เป็นเด็กพงศวัสดิ์ก็คือเหมือน ตอนนั้นเขาอยู่ปวสครับ
อ๋อฝึกปวสแล้ว 18ก็
ซึ่งตอนนั้นตกประมาณแบบ19-20อายุ 20ซึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังทำงานด้วยกันมาตลอดยังคุยกันเมื่อวานยังเจออยู่เลยครับว่าแบบทำงานกับพี่มา8 ปีแล้วนะอะไรเงี้ย
อ่า
รุ่นน้องคนนั้นน่ะแนะนำให้รู้จักพงศวัสดิ์
อ่า
ซึ่งผมทึ่งว่า พูดคำหยาบได้ไหมครับ มึงเป็นเด็กอายุ20ที่มีความสามารถขนาดนี้ได้ยังไงถ้าถอยกลับไปตอนผมอายุ20ผมยังแค่ทำงานส่งอาจารย์อะ
อ่าก็คือมันกลายว่าไปเจอคนเนี้ยแล้วเป็นเด็กฝึกงานซึ่งเราคิดว่าก็เด็กฝึกงานมันไม่น่าจะ
ใช่ใช่ ใช่ อืม
มีฝีมือขนาดนั้น
ซึ่งตัวแรกที่ผมโยนงานให้เขาช่วยทำคือเป็น trailer หนังหนึ่งตัวเลยนะครับหนังที่แบบ on โรงเขามาช่วยทำซึ่ง
ซึ่งเขามาตัดอย่างเงี้ยครับเป็นอ๋อ
ทำให้ผมสบายใจว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าเรามีคนมา support แล้วก่อนหน้านี้ไม่กล้าปล่อยให้คนอื่นทำอะ
ครับ
แล้วน้องคนนั้นอะ จังหวะพอดีที่พงษ์สวัสดิ์เนี่ย มีทำ PSC Live
อ่า
แล้วผมไปงานคอนเสิร์ตของ Small Room ตอนนั้นผมไปเป็นทีมถ่ายหลักของงาน
ครับ
แล้วเจอเด็กเป็นขโยงเลยครับ ในงานคอนเสิร์ต
เด็กพงสวัสดิ์
เด็กพงษ์สวัสดิ์
ที่ไปเรียนรู้ซึ่งพงสวัสดิ์ของเราจะส่งเด็กๆนะครับไม่ว่าจะในสาขาที่เกี่ยวข้องเนี่ยสาขาไหนก็ตามเนี่ยไปงานแบบนี้ซึ่งก็คือเป็นจุดที่อาจารย์นไปเจอ
ใช่ ใช่ก็เหมือนน้องคนนั้นก็มาชี้แบบนี่ไงพี่เด็กพงษ์สวัสดิ์ก็เจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหมือนจบงานอ่ะพี่ลุงที่เป็นเจ้าของ Small Room อ่ะ
ครับ
แนะนำให้รู้จักกับคุณต้น
อ่าผู้บริหารของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ก็เลยมีโอกาสว่าแบบเออผมก็เลยคุยว่าแบบถ้ามีโอกาสสักครั้งอยากจะลองขอสมัครไปสอนดูเพราะรู้สึกว่าน่าจะมีวัตถุดิบดีๆใช้คำว่าวัตถุดิบแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างน้องคนนั้นอ่ะที่เป็น ตัวแปรสำคัญที่ทำให้ผมรู้จักเด็กปวชปวสว่าความสามารถที่มีอ่ะ
ครับ
ถ้ามันมีคนไปช่วยเอาความรู้ที่เรามีหรือประสบการณ์ที่เรามีอ่ะ
อ่าไปช่วยส่งต่อให้เขาได้นี่ก็จะดีขึ้น
ใช่มันจะมีความสุขขึ้นเหมือนช่วงตอนนั้นผมอยู่ในจุดเปลี่ยนถ่ายความคิดว่าแบบ
ครับ
ทำงานไปทำเยอะๆไปทำไมอะทำงานแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันก็แค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆงานที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่ได้มีจุด
อ๋อ ครับ
ต่อเนื่องที่เหมือนส่งให้น้องเขาแล้ว
ก็คือเหมือนมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะตอนนั้นที่เราในหัวเรา
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนตันๆแล้วพอมาสอนก็รู้สึกว่าโอเค เหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆในคือเอาความสามารถแบบเดิมมาทำสิ่งใหม่อ่ะผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะหมายถึงว่าถ้าทำให้คนอื่นได้ความรู้ด้วยโดยส่วนใหญ่แล้วบุคลากรที่จะเป็นอาจารย์ได้ที่จะไปสอนปริญญาตรีอ่ะมันก็ต้องจบปริญญาโท
ครับ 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 อ่าครับ
แต่จังหวะมันพอดีก็ได้เจอเนี่ยได้เจอพงศวัสดิ์
มันก็คือสุดท้ายนะไม่จบไม่ได้จบโทแต่สุดท้ายก็กลายเป็นอาจารย์อยู่ดียากไหมครับ
ไม่ใช่ไม่จบโท ใช่ครับรู้สึก หมายถึงเรียนโทหรือว่าเป็นอาจารย์
ไม่หมายถึงการเป็นอาจารย์
ยากครับยากมาก
พอได้มาเป็นจริง
เพราะว่า เพราะว่า คุณจะไม่มีทางเก่งกว่าเด็กได้เลยครับ มันเราต้องใช้คำนี้นะว่าเราไม่มีทางเก่งกว่าเด็กได้เลยไม่ว่าประสบการณ์เราจะเยอะแค่ไหนเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปทุกวัน
ๆฮะตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าคือประสบการณ์ที่เรามีมาก็ทำงานมานานแล้วเมื่อมาเจอกับเด็ก มันยังไงครับ
มันจะได้แค่เรื่อง มันจะได้แค่เรื่องเทคนิคและ การใช้ skill ที่ specific แบบที่ลึกจริงๆที่ไม่ใช่เด็กแบบนี้ได้ไปเจอทุกวันนะแค่นั้นที่เราจะชนะเด็กแต่ถ้าเรื่ององค์ความรู้เรื่องวิธีการคิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะเก่งกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำครับ
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือที่บอกว่าในบางอย่างเราก็ได้เรียนรู้ด้วยคือจุดนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเด็กไปด้วย
ใช่ เนี่ยคือข้อที่บอกว่าการเป็นอาจารย์ยากครับยากมาก
อ๋อ
ถ้าแค่มาสอนตามตำราไม่ยากครับหมายถึงว่ามาถึงมาคุยกันเลยว่า อยากจะเป็นช่างภาพต้องทำอะไรบ้างก็บอกไปสิ1 2 3 4อันนี้ง่าย
ก็คือถ้าสอนแค่ผิวเผินไม่ได้ว่าต้องไปเจาะลึกไปรู้จักกันมากกว่านั้น
ใช่ แต่ถ้าจะเป็นช่างภาพที่หาเงินได้อันนี้ยากครับหมายถึงว่าถ้าสอนเด็กรุ่นใหม่นะให้มีชุดความคิดแบบที่เราเคยมีอะไรเงี้ยว่า
อืม ครับ ครับ
ลองไปทำงานฟรีก่อนสิลองไปช่วยเขาก่อนสิ
ครับ
ทุกวันนี้มันก็จะมีเรื่องความเท่าเทียมเรื่อง
อ่า
อะไรต่างๆที่
ผมเข้าใจครับผม
เด็กรุ่นใหม่เขามีซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะหมายถึงว่ามันก็เรื่องที่ดีครับ
ครับครับ ครับก็คือมันเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วยซึ่งเรื่องยุคสมัยตรงนั้นที่เรามาเจอเด็กรุ่นตั้งแต่4ปีที่แล้วหรือรุ่นณปัจจุบันก็ตามมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยทั้งที่เราโตกว่าเขาแล้วรู้สึกว่าตอนแรกเราอาจจะคือเราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเขาแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่บางอย่างเราก็ได้อะไรจากเขาเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ครับ
ทีนี้พอพูดถึงนักศึกษาเนี่ยครับผมก็เลยอยากจะถามว่าในฐานะที่อาจารย์น็อตเนี่ยก็สอนที่พงศวรรค์มา4ปีแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ใกล้ชิดหรือคลุกคลีได้สอนกับนักศึกษา DMD เนี่ยครับ อาจารย์น็อตได้เห็นอะไรนอกจากที่เราคุยไปก่อนหน้าเนาะอีกสักนิดหนึ่งก็คือได้เห็นอะไรในตัวของนักศึกษาที่เนี่ยครับที่มันน่าสนใจเป็น mindset หรือว่าเป็นบุคลิกอะไรของเขาที่อาจารย์น็อตได้เคยไปสัมผัสมา4ปีเนี่ยมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง
เอาข้อที่แบบดีข้อเด่นๆออกมาเลยได้ไหม
ครับ
เรารู้สึกว่าข้อนี้คือสำคัญมากครับ เด็กทุกคนที่มาเรียนพงษ์สวัสดิ์รู้ตัวเองครับว่าตัวเองอยากทำอะไร
อ่า
ไม่เหมือนย้อนกลับไปที่บอกว่าเด็กชายน็อตอะครับเด็กชายน็อตตอนอายุ17เท่ากับเด็กปวชที่นี่
ครับ ณตอน
นะตอนนั้นเด็กชายน็อตไม่รู้อะไรเลยครับไม่รู้ว่าจะไปไหนเต็มที่มีไปคุยกับอาจารย์แนะแนวในคาบซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ
โตไปจะทำอะไรวะ
ครับ
แต่ว่าอย่างคนที่มาเรียนที่เนี่ย โอเคมันอาจจะเป็นคำตอบสวยหรูเนาะแต่ผมถามทุกรุ่นครับว่า
ครับ
โตไปอยากเป็นอะไร
ครับ
บางคนตอบได้แบบชัดเจนเลยว่าอยากเป็นอย่างนี้
อ่า
บางคนอาจจะแบบก็ยังไม่รู้อะแต่ว่ายังสนุกกับที่ทำทุกวันนี้อยู่อะไรเงี้ย
ฮะ
ซึ่ง มันหาได้ยากมากในเด็กวัยนั้นครับ
ครับ
อันนี้คือข้อที่ดีมากๆสำหรับเด็กพงษ์สวัสดิ์
ก็คือมันมีความชัดเจนเมื่อเทียบกับอายุเขาก็เขาตอบได้ถึงแม้ว่าในอนาคตอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่รุ่นณปัจจุบันก็ได้แต่ว่าเขาสามารถบอกได้แล้วว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวเองต้องการอะไรหรือว่าสนใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่เขาแค่รู้ ใช่เขามีเป้าหมาย
ทีนี้ผมอยากจะถามคำถามเกี่ยวกับการทำงานในวงการนี้หรือว่าในวงการนี้ในสายที่อาจารย์น็อตได้ทำมาตลอดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามี น้องๆที่อาจจะยังไม่ได้เป็นนักศึกษาพงศวัสดิ์แต่เขาสนใจพงศวัสดิ์อยู่หรือว่าจะเป็นเด็ก DMD ก็ตามไม่ว่าจะระดับชั้นไหน ที่เขายังไม่ได้ไปสู่ในตลาดแรงงานยังไม่ได้ทำงานจริงๆเนี่ย ถ้าอาจารย์น็อตจะพูดเกี่ยวกับว่าความน่าสนใจหรือเสน่ห์ของวงการเนี้ยในการทำงาน ที่จะแชร์ให้เขาได้ เหมือนโฆษณาเขาสักนิดนึง
ครับ
มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆพงษ์สวัสดิ์มันมีเรื่องพอมันเป็นสาขาอาชีพอย่างเงี้ยที่เขามุ่งเน้นว่าอาชีพนี้จะต้องเรียนแบบนี้เพื่อไปรับงานได้ในอนาคต
ครับ ครับที่เขาเลือกมาเข้าสาขาตั้งแต่แรกเนี่ย
มันมีข้อดีตรงที่มันมีความอิสระในการ
อ่าครับ
ทำงานหนึ่งตัวครับเช่น สมมุติว่าเราคุยกันว่า10คะแนนนี้
ครับ
ได้มาจากอะไร มันได้มาจากผลงานและความตั้งใจในการทำงานที่เขาทำมา ไม่ใช่10คะแนนนี้ได้มาจากคะแนนเข้าห้อง
ครับ
ไม่คะแนนแบบสอบที่ต้องการอะไรเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าพอมันมีอิสระแบบนี้ครับ เราจะยิ่งค้นหาตัวตนเจอ
ครับ
อันเนี้ยคือคำโฆษณาของผมแล้วกันเนาะหมายถึงว่า ลองค้นหาตัวเองดูแล้วถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะถ่ายโฆษณา MV ทำรายการอะไรก็ตาม
ที่คุยกันไปก่อนหน้านี้ครับผม
ทำเลยครับ
ค้นหาตัวเองครับผม
ลองทำแบบทำให้เป็นก่อน แล้วถ้าทำไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวจะรู้เองว่าต้องการอะไร
อ่า
แล้วพอต้องการอะไรรู้เสร็จเนี่ย ก็มาเรียนมันก็จะเติมเต็มเข้าไปครับ
ครับ โอเคครับสุดท้ายครับอาจารย์น็อตคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามคือถ้าเกิดสมมติว่ามีใครที่มาถามเกี่ยวกับพงษ์สวัสดิ์หรือว่านักศึกษาสาขา DMD อาจารย์น็อตจะบอกอะไรกับเขาเกี่ยวกับพงษ์สวัสดิ์ครับหรือว่าสาขา DMD
จริงๆมันเป็นคำตอบที่ตอบไปตั้งแต่ว่ารู้จัก DMD ได้ยังไงอ่ะ มันคำตอบของผมอ่ะคือ
อ่า
คำตอบของผมเป็นนามธรรมมากครับมันคือ
ครับ
คำตอบของผมคือน้องคนนั้นอ่ะ
อ่า
นึกออกปะมันคือ สิ่งที่ผมทำทุกอย่างให้น้องคนนั้นอ่ะ
<laughs> ครับ
ผมรู้สึกว่ามันคือการแนะนำคนอื่นที่ดีมากๆ
จุดเริ่มต้นตรงนั้นปุ๊บแล้วก็กลายเป็น moment ดีๆที่มาถึงนะตรงนี้
น้องใช่น้องคนนั้นทุกวันนี้เป็นการแบบโฆษณาให้เต็มข้อเลยครับว่า ตอนนี้น้องคนนั้นเป็นมือตัดต่อที่ไม่เคยว่างเลยครับ แล้วก็ทุกที่ใช้เขา แล้วคุณเคยดู MV ที่ดูในชีวิตทุกๆวันนี้มีเขาตัดไม่ต่ำกว่า2ตัวครับ
อื
ในทุกวันที่ดูเลยนะ
ม โอ้ก็คือสเกลขนาดนั้น
ใช่
อัตราการดูของเราขนาดนั้นเลยมีคนนี้เป็นการ
ใช่ ไอ MV ที่ดังๆแบบ100 ล้านวิวเนี่ยมีคนนี้ตัดอยู่ด้วยครับ ซึ่งเขาคนนั้นเรียนจบจาก
อ๋อ
DMD ครับ
อันนี้
นี่คือคำตอบครับ
ก็คือความประทับใจที่มีต่อพงษ์สวัสดิ์แล้วก็สาขาดีเดียจุดเริ่มต้นเมื่อมาจนถึงตรงนี้ที่ประทับใจก็คือน้องคนนั้นที่เจอตอนที่เขาเป็นปวสไปฝึกงาน
ใช่ซึ่งก็ ถ้าจะฝากบอกก็คือฝากบอกคนที่มาสมัครนะครับ ว่าถ้าสักวันหนึ่งอยากเป็นแบบ พี่คนนั้นที่เป็นน้องของผมเนี่ย
<laughs> ครับ
มาเรียนที่นี่ครับ ผมมั่นใจว่า ไม่มากก็น้อยต้องได้อะไรกลับไป
อันนี้ก็คือ มุมมองจากอาจารย์น้อยและความประทับใจที่มีต่อพงษ์สวัสดิ์แล้วก็สาขา DMD นะครับแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตอนนะครับกับอาจารย์น็อตนะครับถ้าเกิดใคร ชอบรายการนี้อยู่นะครับดูมาหลายตอนแล้วก็ติดตามต่อนะครับยังมีอีกหลายสาขาแล้วก็อาจารย์พิเศษอีกหลายท่านนะครับที่จะมาเจอกับทุกคนในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์น็อตมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ